เราขาดความรักแล้วด้วยครอบครัวก็ทะเลาะกันให้เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ คือเขาก็ตีทะเลาะกันตีกันอย่างเงี้ย มันทำให้เราเหมือนฝังใจแล้วเราก็กลัวกลัวคนเสียงดังแค่แค่ใครมาตะคอกใส่หนูหนูก็น้ำตาไหลแล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เรากลัวแล้วก็ฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนหนูเรียนจบม หก หนูได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้า หนูเชื่อเรื่องราวของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ตอนนั้นเราก็เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะรักษาหนูให้หายจากโรคซึมเศร้า จากโรคเครียด จากความกลัวที่หนูมีอยู่ ผลสุดท้าย หนูเชื่อมาเออก็เชื่อมานะคะ แต่ว่าพระเจ้าก็ ยังไม่เหมือนว่าหนูก็ยังไม่หายอะค่ะ คือทุกครั้งที่หนูมาโบสถ์แล้วกลับไปหนูก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังแบบยังไม่หายยังร้องไห้ยังคิดอยากจะตายยังแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่ค่ะ เราก็เลยแบบ หลังจากนั้นหนูไม่ได้ไปคริสตจักรอีกค่ะ แล้วหนูก็ได้มารู้จักคริสตจักรที่นี่ผ่านทางเพจค่ะ หนูได้ทักพี่เดือนมาค่ะ แล้วหนูก็พี่เดือนเขาก็เลยหนุนใจให้หนูมาวันศุกร์หนูก็ได้มารับไฟในวันศุกร์ก็ ขอบคุณพระเจ้าวันที่หนูรับไฟอะค่ะ คือหนูกลัวมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเสียงดังแล้วเราก็กลัวคนเสียงดังอยู่แล้วไหลคือตอนแรกอะเราคิดว่าเราจะลุกออกดีไหมแต่ถ้าเราลุกออกไป มันก็จะแบบมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเราก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ตอนที่หนูมาหนูมาด้วยน้ำตาหนูมาด้วยความคาดหวังว่าตัวเองอ่ะจะหาย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่หนูกลับไปก็ คือมัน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 ยังซึมอยู่นะคะ กลับไปยังยังงงอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูกลับไปหนูนอนหลับค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูนอนไม่หลับ แล้วก็ถ้าหลับก็จะฝันร้ายตลอดฝันเหมือนแบบประมาณว่าเหมือนคนฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่หนูกลับไปหนูนอนหลับ แล้วก็ไม่ฝันร้ายอีกเลยค่ะ ก็ พอหนูตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ในทุกๆเช้าหนูก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากฟังเพลงพระเจ้า แล้วก็ฟังคำเทศน์หนูฟังคำเทศของอาจารย์วรุณทุกวันค่ะ แล้วก็ฟังเพลงนมัสการเมื่อก่อนหนูจะไม่ฟัง เพราะว่าหนูจะเปิดไป YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็จะฟังแต่เพลงเศร้าๆแบบเหมือนทำให้ตัวเองยิ่งอยากตายมากขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้หนูก็เลิกฟังสิ่งเหล่านั้นแล้วค่ะ ก็กลับมาฟังเพลงนมัสการมากขึ้น แล้วก็ไปแคร์มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ เอ่อขอบคุณไฟพระวิญญาณค่ะที่ทำให้แบบเอ้ยขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้หนูได้มารู้จักกับไฟพระวิญญาณแล้วก็รักษาหนูให้หนูดีขึ้นทุกวันจนวันนี้หนูก็กลับมาร่าเริงเหมือนร่าเริงแล้วก็ไม่โทรมเหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนเหมือนคนถูกผีเข้าค่ะ เพื่อนชอบว่าหนูอ่ะไปโดนของหรือเปล่า เพราะว่าหน้าหนูจะโทรมมากคือแบบจะไม่ยิ้มไม่อะไรเลยค่ะ คือในใจอ่ะจะเศร้าตลอดเวลาเรียนก็ไม่รู้เรื่องค่ะ เกรดก็ก็ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ <laughs> ด้วยอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อนาวาค่ะ มีอยู่คืนนึงค่ะที่หนูเศร้ามาก ไม่รู้ว่าเศร้าเรื่องอะไร คือมันทุกข์ใจมาก มันเหมือนจะร้องไห้ มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนเครียดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ จนหนูได้มาโบสถ์ไฟค่ะ หนูได้รับคำตอบว่ามันเป็นมาจากมารซาตาน หนูก็เลย อาจารย์ได้ไล่ผีมารซาตาน แล้วพออีกคืนหนึ่ง พออีกคืนหนึ่งหนู happy มาก ไม่เศร้าเลย แบบ happy แบบมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้งจากจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้มิ้งจะมาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูนะคะ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่มิ้งจะรับเชื่อพระเยซู มิ้งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหวี่ยงง่าย คืออารมณ์ขึ้นง่าย แล้วก็คือทุกคนรอบตัวจะรู้หมดเลยว่ามิ้งเป็นคนที่เหวี่ยงง่ายมาก คนทุกคนต้องระวังเวลาเข้าใกล้อะ เพราะว่ากลัวกลัวว่ามิ้งจะเหวี่ยงใส่ แบบโมโหใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นคนที่วิตกกังวลง่ายมาก มันเลยไม่มีแบบสันติสุขหรือความสุขในจิตใจ เพราะว่ามัวแต่คิดถึงอนาคตที่เราไม่รู้ แล้วเราก็คิดว่าเรา control มันได้ แต่ที่จริงคือเรา control ไม่ได้ แล้วก็มันเหมือนกดดันตัวเองในตอนนี้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราไม่รู้ แล้วมิ้งก็เลยตัดสินใจที่จะรับเชื่อพระเยซู แล้วก็เข้าหาพระเยซูอ่านพระคำ แล้วก็ฟังคำเทศน์ของอาจารย์คมเอก หลังจากนั้นอ่ะ มิ้งก็แทบจะไม่รู้ตัวเองว่าชีวิตหรือจิตใจมิ้งมันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าพอมิ้งมารู้ตัวอีกทีชีวิตมิ้งมีความสุขขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีสันติสุขในจิตใจ ซึ่งมิ้งไม่เคยไม่เคยมีมาก่อน หรือไม่เคยได้รับแบบนี้มาก่อน คือก่อนหน้านี้มิ้งก็พยายามคิดบวก แล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองแบบมีความสุข แต่ว่าไม่เคยมีความสุขแบบนี้เข้ามาได้เลย แต่ตั้งแต่พอมารับเชื่อพระเยซู ความสุขเนี้ยที่ไม่เคยหาได้มาจากที่ไหนอะเราเจอในพระเยซู แล้วก็อารมณ์ที่ขึ้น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 ลงลงง่ายอะหายไป คือมีไม่ได้เป็นคนโกรธง่ายหรือว่าไม่ได้ขี้โมโหง่ายเหมือนแต่ก่อน คือเป็นคนดีขึ้นนะคะ คือมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ทุกคนรอบข้างก็มีความสุขมากขึ้น เพราะว่ามีไม่เหวี่ยงเหมือนแต่ก่อน แล้วก็ เมื่อสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมามิ้ง ไปหาอาจารย์คมเอกแล้วก็ให้อาจารย์คมเอกวางมือให้เพราะว่ามิ้งปวดไหล่มาประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็ไปหาหมอก็ยังไม่หายมิ้งก็เลยปล่อยเอาไว้ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวให้อาจารย์คมเอกอะวางมือขับผีให้อาจารย์คมเอกก็เลยวางมือขับผีให้ คืออาจารย์คมเอกบอกว่ามันเป็น วิญญาณหรือผีของการไม่ให้อภัย มิงมิงก็เลยไปปรึกษาอาจารย์หน่อยว่ามิงจะทำยังไงในเรื่องนี้อาจารย์อาจารย์หน่อยก็เลยให้ดูคลิป ที่อาจารย์หน่อยเคยเทศไว้ก็มิงก็เลยทำตาม คือ สิ่งสิ่งที่มิงแบบไม่ให้ไม่ให้อภัยคนอื่นอะไรเงี้ย กับคนที่ไม่ให้อภัยคนอื่นมิงก็เขียนข้อดีของเขามาแล้วก็ขอเขียนอวยพรเขาคือทำเงี้ยทุกวันแล้วก็ พอพอทำเงี้ยทุกวันนะจิตใจมิงดีขึ้นมากรู้สึกดีกับคนคนนั้นมากขึ้นเยอะแล้วก็ วันหนึ่งมิงตื่นเช้าขึ้นมาอาการปวดมันดีขึ้นมากๆคือจาก จากแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเป็นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะของของอาการคือดีขึ้นเยอะมาก คือทั้งๆที่มิงไม่ได้กินยาไม่ได้ไปหาหมอแล้ว คือแค่วางมืออธิษฐานทุกวันแล้วก็ เขียนให้อภัยผู้คนที่ เราไม่ได้ให้อภัยก่อนหน้านี้ แล้วก็ นั่นแหละค่ะคือ อันนี้คือคำพยานที่ มิ้งอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะคะว่าพระเยซูได้รักษา อาการปวดไหล่ของมิ้งแล้วมิ้งก็เชื่อว่าพระเยซูจะรักษามิ้งให้หายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนในอีกไม่นาน แล้วก็ มิ้งอยากจะหนุนใจทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้รับพระเยซูเข้ามานะคะมิ้งอยากให้ ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ต้อนรับพระเยซูเข้ามาแล้วคุณจะรู้ถึงสันติสุขและความสงบสุขความสุขที่หาจากที่ไหนหาจากภายนอกบนโลกใบนี้ไม่ได้นอกจากหาที่พระเยซูขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดใน คำพยานนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เป็นเกียรตินั่งอยู่ในณสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ โอ้ยใจเต้นแรงมากเลยอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีการใจเต้นเสียงสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ อันดับแรกผมอยากขออธิษฐานก่อนนะฮะ ขอให้ คำพูดที่ผมจะพูดในต่อไปนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับไม่ใช่ที่ไม่ใช่มาจากสมองของโอ๊ตเองขอให้เป็นคำพูดที่บริสุทธิ์ออกมา ท่านอยากให้ลูกพูดอะไรลูกก็จะพูดตามที่ท่านอยากให้ลูกพูดครับ ครับผม โอ๊ตเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหาทั่วไปครับ บอกได้เลยว่าตัวเองเป็นเด็กที่มีปัญหา จะร้องไห้ เออที่มันเป็นปัญหาหนักๆเลยส่วนของตัวโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตเป็นเด็กที่ติดเหล้าค่ะ ติดเหล้าติดบุหรี่โอ๊ตดูดบุหรี่เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยวันละซอง ถือว่าหนักมากนะฮะ ชั่วโมงละตัวครึ่งชั่วโมงตัว มันไม่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยจนวันที่โอ๊ตเข้ามาอยู่ในบ้านใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวคริสเตียน เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพี่น้อง โอ๊ตเหมือนได้รับหน้าที่ใหม่ที่โอ๊ตไม่ใช่เด็กคนเดิม โอ๊ตเข้ามาโอ๊ตได้รับหน้าที่ดูแลเด็กๆเด็กๆในบ้านใจ โดยที่ไม่มีใครบอกว่าโอ๊ตต้องทำ แต่เป็นความรู้สึกของโอ๊ตที่โอ๊ตต้องทำ โอ๊ตมีความรู้สึกว่าโอ๊ตเข้ามาโอ๊ตเป็นพี่ใหญ่ โอ๊ตไม่สามารถทำกริยาแบบนั้นให้เด็กๆดูได้ครับ การที่เด็กๆเห็นสิ่งที่โอ๊ตสูบบุหรี่มันไม่ใช่สิ่งที่ดี เหตุการณ์วันนั้นเนี่ย โอ๊ตเดินไปเซเว่นกับน้องๆในบ้านเนี่ยฮะ แล้วโอ๊ตก็เดินเดินสูบบุหรี่ไปด้วยพร้อมกับบอกน้องๆสองคนว่าพี่เครียดมากเลย พี่ไม่อยากเป็นแบบนี้ พี่จะทำยังไงดี เด็กๆก็ไม่รู้วิธีที่จะช่วยแต่เด็กๆบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูอธิษฐานเผื่อเอง เด็กๆช่วยกันอธิษฐานครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พระเจ้าได้ยินนะฮะ เชื่อไหมว่าหลังจากที่ผมเข้าเซเว่นผมเดินออกมา ผมโยนบุหรี่ทิ้งลงถังขยะ แล้วบอกกับน้องๆสองคนว่าเป็นพยานให้พี่ด้วยพี่เลิกมันแล้ว สิ่งมหัศจรรย์มันไม่ได้จบแค่นั้นนะมันเกิดขึ้นกับตัวผมมากขึ้นมากขึ้นและมาเรื่อยๆฮะหลังจากเรื่องบุหรี่ทุกคนก็รู้ดีว่าบุหรี่เป็นสารเสพติดฮะเป็นสารเสพติดร้ายแรงเหมือนกัน มันติดโดยที่เราไม่รู้ตัว มันทำให้เรากระวนกระวาย มันทำให้เราคิดถึงในสิ่งที่ไม่ควรจะคิดถึง แต่เชื่อไหมครับในวันที่ผมเริ่มที่จะ ทิ้งบุหรี่ไปในถังขยะอันนั้น จนถึงวันนี้ ผมไม่มีการโหยหา ผมไม่มีการที่จะแบบว่า หงุดหงิด ไม่มีการเหวี่ยงไม่มี side effect ใดๆที่คุณหมอเขาเคยมีวิจัยออกมาว่าการที่คุณเลิกบุหรี่แบบหักดิบคุณจะใจร้อนคุณจะเป็นคนขี้โมโหขี้โวยวายโอ๊ตไม่มีเลยฮะ กลับกันหน้ามือเป็นหลังมือ ก่อนหน้านี้โอ๊ตเป็นเด็กที่ใจร้อนมากครับ ใจร้อนถึงขั้นที่ วีนเหวี่ยงทุกอย่างแม้กระทั่งทานข้าวอะครับช้อนและส้อมคนละลายกันโอ๊ตโยนทิ้งฮะโอ๊ตบอกว่าไม่อร่อยไม่กินเป็นเด็กแบบนี้ฮะแต่วันนี้เนี่ยไม่มีช้อนยังทานได้เลยครับ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จะสังเกตว่ากองเชียร์ของผมเนี่ยจะมีเสียงมาจากด้านหลังซะส่วนใหญ่ เป็น เอฟ ซี ของผมซึ่งเป็นเด็กๆที่น่ารักผมเรียกเขาว่าน้องๆคือ เด็กๆเหล่านี้น่ารักครับเด็กๆคือความบริสุทธิ์ครับ เขาไม่มี ความเศร้าหมองเขาไม่มีความสีดำอะฮะมันอยู่ที่เราว่าเราจะหยดสีดำไปให้เขา หรือเราจะหยดอะไรลงไปให้เขา เด็กคือความบริสุทธิ์ครับโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่ไม่รักเด็กเลยก่อนหน้านี้นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าโอ๊ตไม่รักเลยมีครั้งหนึ่งเจอเด็กเดินเข้ามาแล้วชี้หน้าโอ๊ตว่าขอโทษนะฮะ ไอ้ตุ๊ด สิ่งที่โอ๊ตทำคืออะไรรู้ไหมครับเดินไปข้างๆฮะทำมือแบบนี้ครับหยิกเข้าไปข้างๆตรงนี้ฮะให้ร้องไห้จนร้องไห้โอ๊ตสะใจมากไม่รู้สึกสงสารไม่ได้อย่างใดแกมาว่าฉันแกมีสิทธิ์อะไรแต่ทุกวันนี้ฮะเด็กๆเดินมา เล่นหัวโอ๊ตโอ๊ตแบบไม่เป็นไรครับเต็มที่เลยครับ คือกลายเป็นคนรักเด็กไปแล้วรักโดยไม่รู้ตัว รักในที่นี้แล้วแบบ คือมีครั้งหนึ่งเมื่อประมาณเมื่อวันวันที่ผ่านมาที่ที่ไปบ้านอ่าใช่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือโอ๊ตเนี่ยข้างในอ่ะบอกว่าอย่าไปอย่าไปเลยที่ชลบุรีน่ะ ให้อยู่บ้าน แต่คุณป้าและทางอาจารย์บอกว่าไปเถอะอยู่ที่บ้านเดี๋ยวก็จะเหงานะจะหดหู่นะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาบ้างโอ๊ตก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรที่การที่บอกว่าไม่ให้โอ๊ตไปนะฮะ แต่โอ๊ตก็มารู้ทีหลังว่าเออแล้วใครจะหาข้าวให้เด็กๆกินนะเด็กๆจะอยู่ยังไงก็กลายเป็นว่ารักเขาว่าตื่นเช้ามาก็แบบเด็กมีข้าวกินยัง เด็กจะนอนหรือยังเด็กจะไปทำหน้าที่ของตัวเองหรือยังเนี่ยเป็นห่วงและคิดถึงเขาตลอดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วสิ่งสุดท้ายที่อัศจรรย์ใจมากที่สุดเลยนะฮะ ทุกคนเห็นรูปร่างภายนอกผมถ้าเราอยู่ในสภาพที่เราเป็นเนื้อหนังมาก่อน คนที่เป็นคนทางโลกมาก่อน ก็จะตัดสินโอ๊ต adjust โอ๊ตว่าโอ๊ตคือเกย์ถูกไหมฮะ แต่โอ๊ตขอประกาศณที่นี้เลยนะฮะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลย เมื่อเช้าผมได้รับข่าวดีจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ จากพี่ชายที่แสนดีคนหนึ่งในบ้านใจพี่ชายที่สุดหล่อคนหนึ่งที่คอยดูแลเด็กๆในบ้าน เขาเดินมาตอนเช้าครับบอกกับโอ๊ตว่า โอ๊ต พระวิญญาณบริสุทธิ์ อยากจะบอกกับโอ๊ตว่า สิ่งที่โอ๊ตเป็นน่ะ มันไม่ใช่ โอ๊ตเป็นลูกผู้ชาย สิ่งที่โอ๊ตที่สิ่งที่โอ๊ตต้องทำไม่มีอะไรเลยฮะ แค่เรากลายเป็นลูกผู้ชายเฉยๆสิ่งที่ลูกผู้ชายต้องทำคืออะไรบ้างฮะ อันนี้คือพระวิญญาณบอกผ่านพี่เข้ามานะครับ โตขึ้น ลูกจะมีครอบครัวที่น่ารัก ลูกจะมีภรรยาที่สวยและลูกจะสามารถดูแลลูกของลูกได้อย่างดีที่สุด ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทำงานในใจของพี่น้องอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาล พระองค์ส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วเพื่อมารับความบาปของเราที่ไม้กางเขนพระองค์ทรงสิ้นชีวิตทรงหลั่งพระโลหิตทรงทรมานแทนพวกเราตายแทนเรารับความบาปของเราไปพระเยซูบอกในหนังสือยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพี่น้องครับทางที่จะไปสวรรค์ทางที่ได้รับความรอด จากนรกบึงไฟจากความเจ็บป่วยจากความยากจนจากปัญหาการสาปแช่งก็คือพระเยซูผู้ทรงจ่ายราคาให้เราขอให้พี่น้องอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและกลับใจจากบาปดีไหมครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าเมตตาด้วยที่ พระองค์จะยกโทษบาป ให้แก่ลูก ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกด้วย พระองค์เป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยรอด พระองค์สิ้นพระชน บนไม้กางเขน เพื่อยกโทษบาปให้ลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่สาม ขอพระองค์มา อยู่ในชีวิตของลูก นำลูก สอนลูก ดูแลลูก และแก้ไขชีวิตของลูก ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้าเอเมน โอ้แสดงความยินดีด้วยนะครับผมรับเชื่อพระเยซูเมื่อเกือบสี่สิบปีมาแล้วพระเยซูดูแลชีวิตของผมรักษาโรคเลี้ยงดูปกป้องให้งานทำทำสิ่งต่างๆช่วยผมให้พระพรกับชีวิตของผมผมก็เชื่อว่าพระองค์จะทำกับพี่น้องเหมือนกันนะครับเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่น่ารักและแสนดีเดินตามพระเยซูนะครับหาโบสถ์ดีๆอยู่อ่านพระคัมภีร์รับใช้พระเจ้าเติบโตไปในทางของพระเจ้านะครับและถ้ามีโอกาสเราจะพบกันในงานฟื้นฟูหรือในงานค่ายนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ